สวัสดีจ้า วันนี้ขอแนะนำ S Perfect Serum ของแท้จ้า สั่งได้ในตะกร้า ดูตรงนี้นะจ๊ะ มาเลยจ้า เทสให้ดู หน้าใส หน้ายกกระชับ แล้วก็ช่วยเรื่องกระฝ้าดีมากเลยจ้ะ อันนี้ก็ออกแดดเข้าไร่เป็นประจำ แต่ตัวนี้ดีจริงๆ ใช้คู่กับสบู่ยิ่งดีนะจ๊ะ ใช้มาหลายเดือนแล้ว ดีมาก เป็นตัวแทนด้วย สั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะในตะกร้า อันนี้ดีจริงๆ เห็นไหม หน้าวิ้งว้าว ห้าสิบแล้วจ้า อายุห้าสิบแล้ว สั่งเลยนะจ๊ะ